จุดนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปปักเบ็ดดู มีเหยื่อสองตัวเอง เดี๋ยวได้อีกก็ไปปักอีกครับเบ็ดก็ไม่ไม่กี่ขั้นหรอก เอา มาแล้ว ปลาหมอก็สวยอยู่นะไซส์นี้เนาะ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นพยานก่อน โอ้สวยอยู่สวยอยู่ นี่เพื่อนเพื่อน ลูกปลาหมอกำลังงามเลย โอ้โห สวัสดีครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วหลังเลิกงานนะ ไม่ได้มา ตกปลานานแล้ว ไอ้ตรงนี้นะฮะตกปลาแบบ จะลองให้มันได้ตัวนะ ไอเราไม่ได้อยู่สวนไง เหยื่อเหยื่อกระจายหมดเลยใครไม่รู้มาแอบตกปลา นะครับ แล้ววันนี้ฝนมันตกนะก็เลยรีบมานะครับ คลิปอาจจะ ไม่ได้ทำยาวมากนะช่วงนี้เพราะว่า คิดถึงเพื่อนๆเลยอยากทำคลิป อ่ะเอาใหม่ พอดี เมื่อกี้โทรหาพี่เขามัน ผิดสังเกตมาหลายรอบแล้วก็คือ มีการแบบ มาลักตกปลานะ ก็เลยไม่รู้ว่าใครนะ เพราะว่าถ้าเป็นคนในนี่มัน ไม่เป็นไรไงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเนาะเพราะว่าสังเกตว่า พวกเหยื่อเอ้ยก็เอาลื้อไปกองตรงนั้นเบ็ดก็กองตรงนั้นอะไรเงี้ย แต่ดีว่าเขาไม่ลักเบ็ดไป อ่ะ เรื่องมันนะ ลองตกปลากันก่อน ตอนนี้น้ำก็ใส ผมคิดว่าปลามันก็เยอะขึ้นแหละเพราะว่า ฝนตกนะน้ำ ไหลมาตลอดเลยนะจน แต่น้ำในสระเนี่ยยังไม่เห็นปลานะครับแต่ จะลองดูวันวันหยุดถ้าวันหยุดจะลองเอาอาหารมาหว่านดูว่าปลา จะมากินเหมือนเดิมไหมเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ก็เลยงง ว่าใคร ปลากระตุกตับดีเหลือเกินนะ ดูลูกคอกปลาช่อนเต็มเลย อันนี้น่าจะปลาน้อยเลยกินดีเหลือเกิน โอ้โห ดังสะตกใจเลยปลา ปลาช่อน เดี๋ยวว่าจะ หาซื้อเหยื่อเหยื่อปลอมมานะเรามาโยนเบ็ดดู ก็ยังไม่ได้มีกับเขาเลยนะเหยื่อปลอมไม่เคยลอง เมื่อก่อนลองอยู่แต่ว่ามันหายไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องซื้อมาใหม่ วันนี้ลองตกปลาสักหน่อย อ่าไม่มีเดี๋ยวจะลองหาเหยื่อ ผมอยากจะหาเหยื่อมาปักเบ็ดดู เดี๋ยวจะลองเอายอตั้ง ยอตั้งแล้วแล้วลองเกี่ยว ปักเบ็ดดูเนาะ เออ <coughs> เดี๋ยวต้องลุ้นกันดีกว่า และอีกอย่างหนึ่งก็ ดูตุบตับตุบตับเลยฮะ ดูฝนตกนู่นนะลุงสวยมากเลย เดี๋ยวลองถ้าหาเหยื่อได้ก็นี่นะ ตกปลาปลาก็ เยอะนะแต่ว่าไม่รู้ว่ากินหรือเปล่าเพราะอาหารเปียกน้ำหมดแล้วผมผสมใหม่ ลองดูลุ้นกันครับ เพื่อนๆปลาช่อนมันยั่วเหลือเกิน เดี๋ยวจะลอง หาเหยื่อลูกปลาปักเบ็ดดู นะเดี๋ยวเอาอาหารหวานยอไปเลยเผื่อมีปลานะ ไม่แน่ใจนะเพราะว่าน้ำมันดีมากหรือยังนะแต่ว่าน้ำไม่มีกลิ่นละ ตกปลากันด้วยอ่ะ ปลาก็กินดีอยู่นะเนี่ย ดูปลาเล็กปลาน้อยแหละ แต่ปลานี่มีแน่เลยปลาดุงปลาดุกอะเยอะแน่ เล่นน้ำอย่างเยอะเลยนะเพื่อน เพื่อนๆดูเล่นน้ำอย่างเยอะเลยปลา ลงปุ๊บมันก็กินแหละกินกินต่อต่อมันเป็นปลาเล็กนะ นั่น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  เอ้า มาแล้ว ปลาหมอก็สวยอยู่นะไซส์นี้เนาะ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นพยานก่อน โอ้สวยอยู่สวยอยู่ เราก็มาเซตจะค่ำมืดเลยนะ ที่จริงมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกแหละมันเลยแล้มืดๆเหยื่อก็เป็นขนมปังผสมลำนี่แหละนะฮะธรรมดาหาซื้อได้ ต้องใส่โอ้โหปลาครับตุ๊บตับตุ๊บตับเหลือเกินครับเพื่อนๆในนา นี่เราก็ปักเบ็ดไม่ค่อยจะประสบผลสำเร็จด้วย น้ำใส่ให้หน่อยนี้นะ ลุ้นปลากัน เดี๋ยวรอ ว่าจะได้เหยื่อไหมได้ทิ้งเหยื่อไว้ใน ยอนะ อยากจะลองปักเบ็ดจริงแต่ดังที่ไหนไม่รู้ตุ๊บตับตุ๊บตับเยอะมาก ดังแรงด้วย เงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว ย้ายใหม่ ต้องย้ายโม่งไม้ ลัก ย้ายจุดเรื่อยๆนะ โอ้โหเพื่อนดูบรรยากาศ สวยเลยเห็นไหม ยามเย็น โอ้สวยงาม เฮ้ย ลากครับลาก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  ลากลาก ลาก โอ้โห ติดอะไรวะเนี่ย มาอีกแล้ว ไซส์ก็พอได้นะเดี๋ยวคัดเอา นะ เดี๋ยวตกไปต่อเพื่อนๆเลย ไม่ได้ซูมให้ดูนะ ใกล้ๆ อันนี้นะครับจะจะ ตกจะจะนี่นะฮะ เดี๋ยว จะจะเอา ปอกแถวนี้แหละเนาะ มันก็ไม่ได้ตกอย่างนี้มาหลายวัน เงียบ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 เดี๋ยวนะ ก็ไม่เงียบ มันก็ดิ้นไปเฮ้ย จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลย เดี๋ยวรอลุ้นปลาใหญ่มาจะ ต้องรอเวลาเนาะ ถ้าเราผมสังเกตถ้าลอย ลอยแล้วมันก็จะ โอ้ เหยื่อ ถ้าเราเหยื่อลอยอ่ะมันปลาน้อยมันเยอะไง ถ้าลงลึกๆก็ ใส่เหยื่อเล็กๆดูดิ ไอ้เมื่อก่อนมันเป็นหญ้าเยอะแถวนี้ที่ผมตัดออกนะ ใช้เวลาในการกินนิดนึง มันจะนิ่งพักหนึ่งนะเพราะว่า เหยื่อผมลองเอาลงลึกๆอ่ะ แต่มันก็ยังมีปฏิกิริยานะเดี๋ยวมันคงจะค่อยๆกินนะฮะ เดี๋ยวรอมันนะ ปลาก็เล่นน้ำเยอะมากปุ๊บปั๊บปั๊บแต่ส่วนใหญ่มันอยู่ในป่านู้นนะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งนะมันป่าเขาบุ้งหมดเลย ตรงนี้เราถางหญ้าออกเนาะมันก็เลย โล่งๆมันอาจจะระแวง เงียบนานอยู่ เดี๋ยวลองมาดูเผื่อได้เหยื่อได้เหยื่อ ไปปักเบ็ดนะ ปักไว้พรุ่งนี้มาดูก็ยังไม่สาย ลองดูแล้วกันว่ามีไหม มีตัวไหม โอ้โหเพื่อน มีแต่ปลากิม เดี๋ยวเหยื่อโยนทำไม เอา เผลอแป๊บเดียวทุ่นหาย โอ้ลากไปในป่าเลย ถือว่ากินดีอยู่นะเนี่ย ใช้เวลาหน่อย สีก็เล็กๆสีก็เล็กๆดูนะเดี๋ยวลอง ล่อ ล่อปลากระดี่ด้วยมีไหม ที่จริงเรายอมาตกตรงนี้จะได้ลูกปลาหมอก็น่าสนอยู่นะ แต่เราไม่ได้ตกปลา ขอตกปลาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเรามันเอายอมาตกในในเนี้ยที่เคยที่เราเคยทำอ่ะเคยตกอ่ะมันจะได้ เหยื่อลูกปลาหมอ นิ่งละนิ่งละ เดี๋ยวเราลองเอายอมาหาเหยื่อลูกปลาหมอดีกว่า ปักเบ็ดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะว่ามี เหยื่อลูกปลาให้เราไหม ย้ายมาฝั่งนี้แล้วนะ ไม่ตกแล้วปลา <laughs> ตกจะกินเปล่าไม่รู้เอา เหยื่อโยนหาลูกปลาลองปักเบ็ดดู เบ็ดก็มีไม่เยอะนะสามสี่คันเองลองปักอยู่นี่นะที่เคยได้ปลาใหญ่ มันตุ๊บตับตุ๊บตับเหลือเกินเพื่อนๆ ลุ้นกันลุ้นกัน ลองตกตรงนี้ด้วยกันแล้วกัน เผื่อฟุก ไม่ได้จุดไฟก่อไฟนะวันนี้ เวลามีน้อยนะวันนี้ก็ อยากจะทำคลิป เจอเพื่อนๆเนาะ เมื่อวานสองวันนี้ก็ จุดยาวก็ไม่ได้มานะเพราะว่า ติดธุระทั้งนั้นเลย นะ คือเลยไม่ได้ทำคลิป อะไรมากก็ไปที่ไหนก็จะทำให้เพื่อนเพื่อนนะครับดูกันนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆ เพื่อนให้รับ การสนับสนุนผมมาตลอดเนาะเข้ามาดูมาคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะฮะ ขอดูหน่อยเถอะปลาจะได้ไหม ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย สงสัยมันจะ น้ำใสแล้วก็ยอมันเป็นยอผ้ามันไม่ใช่ยอไอ้ ได้เอ็นมันน่าจะเห็นยอมันเลยไม่มา น้ำมันก็ใสด้วยไง <coughs> ไม่ได้ปักก็ไม่เป็นไรนะ ไม่อยากจะปักอยู่นะ แต่ปลาไม่เข้ายอเลย น้ำมันใสครับ น้ำมันเริ่มใสแล้วก็ ฝนตกไม่เยอะน้ำมันก็เลยแบบนิ่งๆปลามันอาจจะเข็ดแล้วด้วย มีเพื่อนเพื่อน ลูกปลาหมอกำลังงามเลย สองตัวละ อู้ไซส์สวยๆเลย ได้อยู่ไหมเนี่ย มีสองไปปักสองก่อนนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวปักสองคันก่อน จุดมุ่งหมายของเราที่จริงตุ๊บตับทั่วเลยนะแต่ว่า จุดนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปปักเบ็ดดู มีเหยื่อสองตัวเอง เดี๋ยวได้อีกก็ไปปักอีกครับเบ็ดก็ไม่ไม่กี่คันหรอก มีเบ็ดน้อยไปหน่อยหาไม่ทัน เหยื่อดังตุ๊บตับเอ้ ปลากินเบ็ดล้อมเลยนะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย มาอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวไปปักไว้ก่อนนะฮะ ได้อีกสักตัวนะอีกคันหนึ่งนะฮะ ได้ห้าคันพอดีเพื่อนๆเดี๋ยว ตุ๊บตับเหลือเกินตุ๊บตับเหลือเกิน เจ๋ง อ่ะลุ้นกันครับ หาเหยื่อเผื่อไว้เพื่อนๆไซส์สวยเลย ปลาหมอกำลังไซส์สวยเลยครับ เผื่อไว้เผื่อไว้ ส่วนในนาลุ้นกันลุ้นกันนะฮะในนา ตกปลาก็ได้ปลาหมอสามตัวพ่อที่เหลือลุ้นปลาใหญ่ ลุ้นกันนะเพื่อนๆนี่หาเหยื่อไว้นะครับหาเหยื่อไว้ก่อน อีกสักหน่อยตอนนี้ปักไปแล้วห้าคันนะ ก็ เงียบเลย ลุ้นตอนไหนไม่รู้นะฮะ เงียบเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ตัวไหมนะตุ๊บตับตุ๊บตับ แต่กติกาแล้วถ้ามันกินแล้วเป็นเป็นแม่ลูกพ่อก็ต้องปล่อยนะ ลุ้นกันต่อครับทำไมนี่ก็ ผมก็จะปักไว้จนถึงพรุ่งนี้เลย ค่อยมาดูกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้การสนับสนุนคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะ วันนี้ไม่แน่ใจว่า ฝนจะตกไหมเนาะ ที่จริงถ้ามีเบ็ดเยอะเดี๋ยวผมจะหาเบ็ดมานะปักให้ยาวไปนู่นเลยนะครับ มันน่า ปักมากมันก็คือเหยื่อปลอม นะ มาลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มนะ ที่ปักเบ็ด มันยังเงียบอยู่นะครับ ก็เลย ตัดสินใจมาดูอีกรอบหนึ่งแต่ยังไม่ลงไปนะต้องดูดีๆนะเพราะที่นี่อาจจะ เงี้ยวเขี้ยวขอจะเยอะ ดูปฏิกิริยาก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไอ้ร่องนี้ยังไม่ได้ ไม่ได้ปักนะร่องนี้ร่องนี้ดิ ใช่เปล่าวะ เงียบเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เดี๋ยวลอง ผมว่าจะยกเอา ว่าจะดูยอสักหน่อยว่า อุ้ย ขาตั้งก็มี ว่าพอจะมีลูกปลาไหม เป็นลูกปลากระดี พอดีเลย เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน คืนนี้ก็ คงจะยุติแค่นี้นะครับ เพราะว่า เงียบเลยแล้วเดี๋ยว เราไปติดตามกันต่อพรุ่งนี้เนาะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา อาจจะทำอะไรกิจกรรมที่นี่เป็นวันหยุดเนาะ แล้วมาเจอกันพรุ่งนี้ครับ เพื่อนๆ